รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
पैसानी बोल्छौ लाजै नमानी, पैसानी गर्छौ क्यारे बैमानी, नखोज है न्यु राम नखोज है न्यु, नखोज है न्यु।
อ่า เนี่ยเมืองอะไรวะเดี๋ยวกำลังจะออกไป ตระเวนเที่ยวในเมือง คุยกันนิดนึงครับก่อนที่จะออกเดินทาง ก็ สำหรับทริปนี้นะ เมื่อคืนนี้พอ เดินทางเข้ามา ที่อินเดียเนี่ยก็รู้สึก ดีกว่าที่คิดนะครับ คือที่แรกเลยที่ได้ยินมามีเพื่อนฝูงคุยให้ฟังหรือว่าดูนู่นดูนี่ ก็เหมือนเหมือนกับว่าจะดูแบบแย่กว่านี้ แต่ตอนที่ผม นั่งรถมาจากสนามบินเนี่ย รถติด พอสมควรแล้วก็มันค่อนข้างจะวุ่นวายแท็กซี่นี่เป็นแท็กซี่สีสีเหลืองแล้วก็จะมีรถแบบลากด้วย มีรถแบบคนนั่งข้างหลังแล้วก็ลากแบบในหนังจีนน่ะ แล้วก็มีคน นอนข้างทาง พอสมควร มีอาบน้ำข้างทางแก้ผ้าอาบน้ำก็มีนะครับเป็นผู้ชาย ก็ อันนั้นคือบรรยากาศตอนสามทุ่ม สามสามทุ่มกว่าๆที่นี่ แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนเช้าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะออกไปครับ ตอนนี้ก็ประมาณเวลาที่ อินเดียอยู่ที่เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงสามสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวจะไปออกดูตระเวนดูว่าเป็นไงบ้างหาของกิน แล้วก็ดูวิถีชีวิตของชาว อินเดียที่เอ่อ คาลคัตตา นี่คือโรงแรมที่ผมพักนะครับ ชื่อว่า Victor Victoria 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 ก็คืนละประมาณ แปดร้อย บาท นี่บรรยากาศยามเช้านะครับ เป็นอย่างนี้ครับ เป็นแท็กซี่ แท็กซี่ที่อยู่ที่อินเดียจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ครับ แล้วก็ นี่ครับ เป็นคันใหญ่ๆสีเหลืองเอานี่ driver ครับ อ่าเขาอยู่บริการอยู่หน้าโรงแรมก็เลยถ่ายให้ชมครับ บรรยากาศแบบนี้ครับ โอเคครับ เที่ยวสะใจครับ เดี๋ยวไปเดินไปต่อ ตรงนั้นมีร้านขายกาแฟอยู่ รถเข็นครับ ลองดูว่าเขากินกาแฟอะไรกันไปลองดูนิดนึง นี่ครับผมก็กำลังจะกินชาแบบนี้ครับ thank you สิ้นสงสัยสักทีว่าเขา เอาถ้วยอย่างนี้ไปทำไมนะครับ ก็เป็นถ้วยแบบถ้วยดินเลยนะ แล้วก็ เป็นร้านที่อยู่ริมถนนธรรมดาอย่างนี้ครับ โอ้ยร้อนร้อน ร้อน ร้อน รสชาติมันออก มีรส มีคล้ายๆรสคล้ายๆรสเผ็ดไงนะ อืม อร่อยครับ อร่อยครับ ก็ <coughs> ร้านนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับจะคล้ายๆกับเป็น ต้ม แล้วก็รินเอาเลย ต้มชาต้มอะไรไปแล้วมีนี่ขนมด้วยเหรอขนมเหรอ เออ อันนี้เหรอกินได้
Biscuit.
เออเป็นขนมแบบ ที่เขา เออ sweet เออ
Good biscuit.
this is wine
एक तो दे।
ตัวนี้
Only four rupees.
อ่า
Four
four one rupee four rupee
Four.
อ๋อวันละสองบาทครับโอ้โอเค นี่ครับความสุขของการเดินทาง ผมก็ว่าเขากินอะไรกัน แล้วก็ถ้วยนี่กินเสร็จต้องโยนบนถนนให้ดังเป๊ะด้วยนะครับ เพราะว่า เขาทำกันอย่างนั้น เราก็ไม่ต้องไปทำแปลกประหลาดจากเขา กินชากับ ขนมนี่ครับเข้ากันมาก นะครับขนม อร่อย อือหือ ร้านชาแบบนี้ครับ มีให้เห็น ทั่วๆไปนะครับ อยู่ ริมถนน แบ็กกาเป็นแท็กซี่ที่อยู่ในเมืองนี้ครับ
मुकिम के फोटो उठाई था। कितना पैसा दिया है? साठ रुपए दिया ना।
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สิงห์ส่องโลก สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า วี วี พี สี่คูณสี่ ศรีนครินทร์ Equinox
รถเมล์ในอินเดียครับ ซีกซ้ายผู้หญิงนั่ง ซีกขวาผู้ชายนั่ง ก็มีเป็นแบบนี้ด้วยนะ ผมแปลไม่ออกอาจจะนั่งผิดพลาดก็ได้นะ บรรยากาศบนรถเมล์ครับ ลองหลายๆแบบ
लै बरी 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 लै
โอ้ชื่นใจครับ
निकालो। हाँ इधर ताको। हाँ हाँ
ก็
सऊदी अरब में
นั่งรีดผ้าอยู่ริมถนนที่อินเดียครับแปลกเลยครับ เตารีดแบบนี้ครับ สลับไปสลับมา
हाँ हाँ उजरा कपड़ा। बाबा अब सोच लही गेली अंदर बिहार तिहार और घूस।
สุดยอดครับบรรยากาศชุลมุนสุดๆครับ
मनमोही मान्छे कता कता जान्छे खोजी निन्दा नगर। मान्छे कता कता जान्छे खोजी निन्दा नगर। बलिलेछ पैसा बल जति नगर। कक्का कि कि के कि कु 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 के कै कै पुरुषैले बुनेको झुम्के रुमाल खोइ झुम्के रुमाल।
ร้านนี้ชื่อ ยู พี Restaurant ครับ อยู่ที่ เนี่ยครับโกโกต้า แอล สิบหก เนี่ยเป็นอาหารที่ผมเลือกที่จะกินวันนี้ครับ นี่ก็เป็นทำเป็นคล้ายๆกับ เอ่ออันนี้มาปิ้งอย่างรวดเร็วนะครับนี่ครับ เร็วมาก ชุบแป้ง
Hello.
Hello.
Morning.
Morning.
Yes.
ครับโอ้โหแล้วเอามือหยิบปุ๊บปุ๊บ พองๆนี่ครับ เรียบร้อยอันนี้อันนี้อันนี้วัน นี่ครับแล้วก็นี้อันนี้เป็นแบบทอดแบบทอดก็มีครับนี่ครับปึ๊บทอดไป สองสามสี่อันนี้อันนี้วันอันนี้วัน อ่าอันนะ ทอด อ๋อทอดไม่โป่งครับ กรอบ เป็นเนื้อครับ ต้มข้างในวัว ต้มข้างในวัว แบบทอดนี่จะอร่อยกว่าชอบ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
लै बरी लै बरी लै लै बरी लै बरी लै लै बरी लै बरी लै बरी लै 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 बरी लै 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 पट्टीमा सिउरेको सुर्के थैली खै सुर्के थैली खै भन सुर्के थैली खै चौबन्दीमा तुनेको सुर्के थैली खै लै बरी लै बरी लै बरी लै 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 बरी लै लै लै।
पुरुषैले बुनेको झुम्के रुमाल खोइ, झुम्के रुमाल खै भन झुम्के रुमाल खोइ, रौ काटेर बुनेको झुम्के रुमाल खोइ। पैसा नि बोल्छौ लाजै नमानी, पैसा नि गर्छौ क्यारे बेइमानी, नखोज है दिउँ र म नखोज है दिउँ, नखोज है दिउँ।
อ่าเนี่ยเมืองแล้วเดี๋ยวกำลังจะออกไป ตระเวนเที่ยวในเมือง คุยกันนิดนึงครับก่อนที่จะออกเดินทาง ก็ สำหรับทริปนี้นะ เมื่อคืนนี้พอ เดินทางเข้ามา ที่อินเดียเนี่ยก็รู้สึก ดีกว่าที่คิดนะครับ คือที่แรกเลยที่ได้ยินมามีเพื่อนฝูงคุยให้ฟังหรือว่าดูนู่นดูนี่ ก็เหมือนเหมือนกับว่าจะดูแบบแย่กว่านี้ แต่ตอนที่ผม นั่งรถมาจากสนามบินเนี่ย รถติด พอสมควรแล้วก็มันค่อนข้างจะวุ่นวายแท็กซี่นี่เป็นแท็กซี่สีสีเหลืองแล้วก็จะมีรถแบบลากด้วย มีรถแบบคนนั่งข้างหลังแล้วก็ลากแบบในหนังจีนนะ แล้วก็มีคน นอนข้างทาง พอสมควร มีอาบน้ำข้างทางแก้ผ้าอาบน้ำก็มีนะครับเป็นผู้ชาย ก็ อันนั้นคือบรรยากาศตอนสามทุ่ม สามสามทุ่มกว่าๆที่นี่ แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนเช้าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะออกไปครับตอนนี้ก็ประมาณเวลาที่ อินเดียอยู่ที่เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงสามสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวจะไปออกดูตระเวนดูว่าเป็นไงบ้างหาของกินแล้วก็ดูวิถีชีวิตของชาว อินเดียที่เอ่อ คาลคัตตา นี่คือโรงแรมที่ผมพักนะครับ ชื่อว่า Victor Victoria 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 ก็คืนละประมาณแปดร้อยบาท นี่บรรยากาศยามเช้านะครับเป็นอย่างนี้ครับ เป็นแท็กซี่แท็กซี่ที่อยู่ที่อินเดียจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ครับแล้วก็ นี่ครับเป็นคันใหญ่ๆสีเหลืองเอานี่ driver ครับ อ่าเขาอยู่บริการอยู่หน้าโรงแรมก็เลยถ่ายให้ชมครับบรรยากาศแบบนี้ครับ โอเคครับเที่ยวสะใจครับเดี๋ยวไปเดินไปต่อ ตรงนั้นมีร้านขายกาแฟอยู่ รถ ใส่ผงหอมๆไป เรียกว่าอะไรสักอย่างบันหรืออะไรสักอย่าง ผงเนี่ยที่ผมไม่ค่อยชอบ แต่ที่นี่เขาใส่ทุกอย่าง นะ Thank you มาแล้วครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับสุดยอด มันก็เป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งของที่อินเดียครับที่คาวโคต้า น่าจะเป็นไก่เขาเอาไปผัดนะฮะ ดูน่ากินมากบรรยากาศแบบนี้คือร้านอาหารที่อยู่ริมถนนนะครับ Good morning ตอนนี้ก็ทำเส้นนะครับน่าจะเอาเส้นไปผัดใส่กับไก่สักอย่าง แป้งที่เขาทำไปเรียบร้อยแล้วมีไข่เค็มมีอะไรด้วย อาหารนี้ก็น่ากินพอสมควรนะ ใส่ ไม้เสียบ ไป ตีแป้ง วันนี้เป็นวันที่สองที่ผมอยู่ที่อินเดียครับเริ่มปรับตัวเริ่มคุ้นเคยแล้ว ที่แรกเลยนี่ยัง ไม่ค่อยกล้าถ่ายอะไรเท่าไหร่ วันนี้ก็คงจะนอนที่ แคลโคต้าอีกหนึ่งวันนะแล้วพวกนี้ก็จะเป็นไปเดอร์จิลิงนะฮะ โอ้น่ากินมาก ลองสั่งมาชิมหน่อยครับชามหนึ่ง โอ้รสชาติเป็นยังไงบ้าง เลือกร้านที่เขาไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่นะ ได้เรื่อยๆได้นะ ร้านตัดผมอย่างนี้มีอยู่ทั่วไปครับ ประมาณร้อยเมตรมีร้านหนึ่งเยอะแยะไปหมด ไม่ใช่แต่ผมครับเน้นโกนหนวดอย่างเดียวนะฮะ อ๋อใส่ผักอีกครับ อ๋อยังไม่เสร็จฮะ คงยังไม่กินครับอีกนานกว่าจะเสร็จงั้น เป็น แท็กซี่สีเหลืองๆธรรมดาธรรมดา เหมาจากหน้าโรงแรมไปที่ เอ่อ สนามบินนะ อยู่ที่ ผมมาที่สองร้อยแปดสิบ เหมากลับไปอยู่ที่สามร้อย ก็ กลับหน้าโรงแรมจะได้ชัวร์ๆดีครับ จริงอาจจะได้ราคาอีกลดอีกนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ต่อเขานะ นี่ครับ ที่สนามบินนะก็ ตอนวันนี้ผมไปที่ เอ่อ ดาเจริงฮะดาเจริงก็อยู่ที่ เบงกอลทางเหนือนะครับ แล้วก็เที่ยวที่นั่นแล้วก็เที่ยวพกตกอะไรต้องขออนุญาตที่สนามบินได้เลยนะ สนามบินโพดอลล่านะครับโพดอลล่าน่าจะพูดถูกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอเครื่องออกบ่ายสอง
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน